สวัสดีครับ ExitStrategy ครับ คลิปนี้ผมอยากจะพาเพื่อนๆมาดูร้านบาร์บีคิวโปรดของผมในเมือง Dallas Texas นะฮะมันเป็นอะไรที่อร่อยมากผมชอบมากๆและร้านนี้เนี่ยเวลาผมมีเพื่อนๆ หรือว่ามีแขกมาในเมือง Dallas มามาเยี่ยมเยียนเนี่ยผมก็จะพามาร้านนี้ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็เป็นบาร์บีคิว Texas style นะฮะ เป็นบาร์บีคิวเอ่อส่วนใหญ่ผมทานที่เนี่ยจะทาน brisket มันจะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนื้อเหมือนเนื้อ smoke อ่ะ เนื้อรมควันนะ เป็นเนื้อเปื่อยๆหน่อย จะอร่อยมากเลยครับไปเราไปดูกันว่าบรรยากาศร้านและอาหารที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ร้านนี้ชื่อว่า Hutchins Barbecue นะฮะเขามีทั้งหมด สอง สาขานะฮะ และทั้ง สอง สาขานี้ก็จะอยู่เหนือของ Dallas ขึ้นมานะครับ สาขาหนึ่งอยู่ที่ Frisco นะครับ แล้วสาขาที่เราจะไปวันนี้อยู่ที่ McKinney Texas นะฮะ ซึ่งอยู่เหนือมาจาก Dallas ประมาณ สี่สิบ นาทีครับ เรามาดู Yelp Review หน่อยฮะ สี่จุดห้า ดาวนะครับ หกพันหกร้อยสี่สิบเก้า รีวิว ไม่ผิดหวังแน่ครับร้านนี้ ร้านนี้เขามีเตารมควันเยอะเลยนะฮะ แล้ววันนี้เราก็แอบมาเห็นเขากำลังรมควันเขาเรียกว่า Texas Twinkie นะฮะ ซึ่งเป็นพริกฮาลาปิโนนะครับ เนื้อ brisket แล้วก็ครีมชีส wrap ด้วยเบคอนนะฮะ เราเดินเข้ามาดูข้างในกันเลยดีกว่า เข้ามาก็เห็นเลยนะฮะ เป็นสไตล์ Texas Country มากนะครับ เราเดินเข้ามาแล้วนี่ขนาดเพิ่งเปิดร้านมาได้ ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีเองนะฮะ คนก็เริ่มมาต่อคิวกันแล้ว เขาก็มีเมนูให้เลือกเยอะเลยนะฮะ ราคาก็ตามนี้เลยครับ วันนี้ผมจะสั่งเป็นเนื้อรมควันนะฮะ หรือเป็น brisket แล้วก็เป็นสไตล์ moist นะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบไม่แห้งนะฮะ ซึ่งจะมีเนื้อติดมันมากกว่านะครับ
Chop it up, mix with eggs, really good.
ก็บอกเขาเลยนะฮะว่าเราจะเอาเนื้ออะไรประเภทไหนน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แล้วเขาจะตัดให้สดๆตรงนั้นเลยครับ เสร็จเขาก็จะมาชั่งน้ำหนักแล้วก็ปริ้นบาร์โค้ดให้ไปจ่ายเงินนะฮะ พอได้เนื้อแล้ว station ถัดไปก็จะเป็นพวกของข้างเคียงนะครับ ซึ่งเราสามารถตักเองได้เลย มีทั้ง green beans มีข้าวโพดนะฮะ วันนี้ผมจะเอา okra หรือเป็นกระเจี๊ยบทอดนะครับ พอเสร็จตักเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปจ่ายเงินนะครับ เขาก็จะคิดเงินตามที่เราตัก จ่ายเงินเสร็จถ้าเราซื้อเครื่องดื่มก็มากดเองได้เลยนะครับ แล้วเขาก็มีพวกของดอง พวกพริก พวกอะไรพวกนี้แก้เลี่ยนให้นะฮะ ตักได้เลยครับ และนี่แหละครับไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับ brisket เนื้อรมควันนะครับ สวยงามมากๆครับ ข้างเคียงก็มีตัวกระเจี๊ยบทอดนะครับ หรือ fried okra ที่ผมสั่งมาด้วย มาดูเนื้อแน่นๆ เต็มๆ ใกล้ๆอีกทีนะครับ สวยงามจริงๆ เนื้อนี่มันนิ่มแล้วก็ละลายในปากนะฮะ ไม่ต้องใช้มีดเลยนะครับ ใช้แค่ส้อมเกลี่ยๆออกมาก็หลุดมาแล้วครับ ไม่ต้องใช้ตัดเลยฮะ เป็นเนื้อที่นิ่มมาก อร่อยมากๆครับ รสชาติดีมากๆนะฮะ ผมสั่งเขาเป็นแบบ moist นะครับ หรือว่าแบบที่ไม่แห้งนะฮะ มันก็จะมีความเป็นมันติดมากับเนื้อเยอะพอสมควรนะครับ นี่ถ้าใครไม่ชอบตัวมันเนี่ยก็ตัดออกได้นะฮะ ลองซูมกันดูใกล้ๆนะครับ ตัวเนื้อนี่แบบ perfect มากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบสไตล์นี้นะครับ พอกินอาหารหลักเสร็จแล้วเขาก็มีพวกของหวานให้นะฮะ banana pudding นะครับ แล้วก็ peach cobbler นะครับ แล้วก็มีตัวไอติม soft serve ให้ด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาทานตัว mix ครับ เป็นวานิลากับช็อกโกแลต อร่อยพอใช้ได้ครับ ที่สำคัญของหวานนี้ฟรีนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ดูแล้วน่าทานไหมวันนี้ผมทานเสร็จแล้วแล้วมันอร่อยมากๆเลยอะแบบอร่อยแบบเข้าปากแล้วมันเนื้อมันละลายในปากเลยอะฮะ อันนี้ผมเลือกเป็นแบบ moist นะฮะ ก็คือมันจะมีมันแทรกเยอะหน่อยนะ แล้วมันก็เนื้อมันก็จะนิ่มๆนะครับ เปียกๆหน่อยๆ จะไม่แห้งนะฮะ แล้วร้านนี้เนี่ย สิ่งที่ผมชอบมากๆของร้านนี้นะครับ ก็คือมาทุกครั้งเนี่ยผมมาได้ประมาณน่าจะสิบครั้งแล้วแหละเขามีสองสาขานะ ผมมาได้ประมาณสิบครั้งแล้ว แล้ว <clears throat> ทุกครั้งเลยมันอร่อยแล้วก็ดีทุกครั้งเลยนะฮะ ไม่มีครั้งไหนที่รู้สึกไม่ประทับใจนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาแถว Dallas Texas นะฮะ แนะนำมากเลยครับร้านนี้ วิดีโอนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับผมแค่มาทานเฉยๆแล้วก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์แชร์ร้านที่ผมชอบนะครับ ถ้ายังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ